สวัสดีทุกคนค่ะที่กำลังติดตามรับชมเรื่องราวของ2ซูเปอร์สตาร์ฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ซูเปอร์สตาร์คนแรกนะคะมาจากฝั่งไต้หวันแต่ก็มาฮอตที่จีนเขาคือดาเรนหวังส่วนคนต่อไปนะคะคือเฉินเสี่ยวทั้ง2ซูเปอร์สตาร์ชายนะคะตอนนี้เป็นข่าวดังมากๆเราจะเริ่มต้นที่ดาเรนหวังก่อนนะคะหรือว่าหวังต้าลู่ข่าวคราวของเขานะคะดังมากๆในช่วงของเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เลยนะคะเพราะว่ามีรายงานว่าดาเรนหวังหรือว่าหวังต้าลู่นักแสดงชื่อดังสุดหล่อเนี่ยต้องสงสัยว่าเขาปลอมแปลงเอกสารเพื่อการหนีการเกณฑ์ทหารค่ะซึ่งเจ้าตัวนี่ก็ยอมให้ตำรวจจับพร้อมได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่างเลยแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการนำตัวไปสืบสวนสอบสวนสื่อจีนไชน่าไทม์ระบุด้วยนะคะว่าชายชาวไต้หวันที่มีอายุตั้งแต่ 18-40 ปีเนี่ยจะต้องเข้ารับการราชการทหารในภาคบังคับรายงานก็ระบุนะคะว่ารัฐบาลไต้หวันเนี่ยจัดการกับกรณีการหลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารอย่างเข้มงวดมากๆคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยบุคคลใดที่กระทำการฉ้อโกงหรือว่าไม่ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ในการรับราชการทหารตามที่กำหนดจะต้องรับโทษปรับคือจำคุกเนี่ยไม่เกิน5ปีแล้วก็ถูกจำกัดสิทธิทางสังคมรวมถึงสิทธิในการทำงานและการศึกษาด้วยสื่อจีนได้มีการติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวนะคะของหวังต้าลู่ค่ะแต่ว่าผู้จัดการของเขานั้นไม่รับสายแล้วก็ตอนที่ข่าวการจับกุมหวังต้าลู่เนี่ยก็สร้างความแตกตื่นให้กับชาวเน็ตจีนเป็นอย่างมากติด hot search ในเวยป๋อไปเลยนะคะติดอันดับที่2เลยหวังต้าลู่นักแสดงแล้วก็ทายาทธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หมื่นล้านพูดง่ายๆเป็นลูกคนรวยนั่นเองเคยตกเป็นประเด็นนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวในการใช้สิทธิพิเศษของคนดังโดยมิชอบขณะที่เขาศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีและการจัดการแห่งหนึ่งเมื่อเขาอายุ 22 ปีหวังต้าลู่เนี่ยเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแต่แทบจะไม่ได้เข้าเรียนเลยแม้ว่าการหนีเรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่นักแสดงผู้นี้ก็ไม่ได้ถูกไล่ออกเมื่อสื่อรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยในตอนนั้นทางมหาวิทยาลัยก็ปฏิเสธนะคะที่จะให้คำกระจ่างคำอธิบายใดๆแต่ก็อ้างว่ากังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อนักศึกษาคนอื่นๆตัวแทนของหวังต้าลู่นะคะได้ออกมาแก้ต่างค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มก็ค่อนข้างจะยุ่งกับงานแต่ยังพยายามหาสมดุลระหว่างการเรียนและการรับราชการทหารด้วยเขาบอกว่าการเรียนและการรับราชการทหารมันเป็นกระบวนการที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาเด็กหนุ่มทุกคนบริษัทนั้นได้สนับสนุนเขาในการวางแผนเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันเสร็จสิ้น แต่ก็ดูเหมือนมันจะเป็นเพียงแค่คำโกหกนะคะเพราะว่าหวังต้าลู่ในวัย 33 ปีเนี่ยเขากำลังถูกควบคุมในข้อหาหลบหนีการเกณฑ์ทหารค่ะนี่ก็เป็นข่าวที่ใหญ่มากๆเลยค่ะหวังต้าลู่แวมก็เคยดูผลงานของเขาเรื่องหนึ่งก็คือ The Wolf หมาป่าจอมราชันที่ on air ในช่วงปี 2020 หวังต้าลู่เกิดวันที่ 29 พฤษภาคมปี 1991 นะคะปัจจุบันเขาอายุ 33 ปีค่ะเขาก็เป็นทั้งนายแบบและก็นักแสดงนะคะเกิดที่ไทเปไต้หวันในช่วงแรกเนี่ยเขาเรียนมัธยมปลายนะคะที่ตงซานแล้วก็ถูกพ่อส่งไปเรียนโรงเรียนทหารในนิวยอร์กหลังจากผ่านไปหนึ่งภาคการศึกษานะเนื่องจากว่า ขาดการสนใจในวิชาการ หลังจากนั้นกลับมาไต้หวันช่วงสั้นๆหวังต้าลู่ก็ถูกค้นพบนะคะโดยแมวมองที่มีพรสวรรค์ และก็นำเขาเข้าสู่วงการบันเทิง แล้วเขาก็จะเลือกนะคะที่จะแสดงแทนที่จะกลับไปที่สหรัฐอเมริกา เขาก็จบการศึกษานะคะโรงเรียนมัธยมทดลองในไทเป ต่อมาก็ไปเรียนนะคะโรงเรียนมัธยมอาชีวศึกษา หลังจากนั้นก็ลาออกนะคะ สถาบันล่าสุดของเขาเนี่ยเขาเรียนในคณะของภาควิชานิเทศศาสตร์ ปัจจุบันก็มีแฟนแล้วนะคะเป็นนักแสดงชาวมาเลเซีย ที่ชื่อว่าโจอี้ชัวก็เริ่มคบกันตั้งแต่ช่วงปี 2021 นะคะจนถึงช่วงปี 2023 หลังจากปี 2020 นะคะจาก The Wolf หมาป่าจอมราชันเนี่ยเขาไม่ได้มีผลงานซีรีส์เลย ก็ยาวมา 4 ปีเลยนะคะ จนเรื่อง Five King of Thieves on Air แล้วก็มีซีรีส์เหลือ on air อยู่ทั้งหมดเนี่ย3เรื่องด้วยกัน ช่วงปี 2024 นะคะมีภาพยนตร์ฉายเนี่ย3เรื่องรวดเลย ไม่ว่าจะเป็น Woof Woof Daddy Moment We Share Good Luck และมีภาพยนตร์รอฉายอีก 2 เรื่องค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของหวังต้าลู่ซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อถูกจับกุมหลังจากต้องสงสัยนะคะว่าเขาปลอมแปลงเอกสารเพื่อการหนีการเกณฑ์ทหารค่ะ มีข่าวคราวความคืบหน้ายังไงก็จะอัปเดตรายงานต่อไป จากหวังต้าลู่ค่ะเรามาถึงเฉินเสี่ยวและเฉินเยียนซีก็มีการประกาศการหย่าร้างออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะหลังจากที่ทั้งคู่นั้นแต่งงานแล้วก็ครองรักกันนานกว่า 8 ปีในช่วงเมื่อวานนี้นะคะสำหรับนักแสดงสาวชาวไต้หวันค่ะมิเชลเฉินหรือว่าเฉินเหยียนซีแล้วก็นักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่นะคะพระเอกรูปหล่ออย่างเฉินเสี่ยวมีการประกาศยุติชีวิตคู่นะคะหลังจากที่แต่งงานกันมา 8 ปีท่ามกลางกระแสข่าวลือที่แบบแพร่สะพัดมานานหลายเดือนแล้วและทั้งคู่นั้นได้โพสต์ข้อความเดียวกันนะคะบนโซเชียลมีเดียโดยระบุว่าขอบคุณที่ได้พบกันและขอให้กันและกันนั้นพบเจอสิ่งดีๆในอนาคตในฐานะพ่อแม่เราจะยังคงร่วมกันดูแลและสนับสนุนการเติบโตของลูกต่อไปมิเชลเฉินนะคะเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางค่ะจากบทบาทในภาพยนตร์ชื่อดังนะคะเรื่อง You Are the Apple of My Eye ในช่วงปี 2011 ซึ่งทำลายสถิติรายได้นะคะในภูมิภาคที่ใช้ภาษาจีนขณะที่เฉินเสี่ยวนะคะแล้วก็เธอนั้นได้ตกลงแต่งงานกันในช่วงปี 2015 หลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆและตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยตกเป็นข่าวลืออย่างต่อเนื่องและในที่สุดก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าพวกเขาตัดสินใจที่เลิกรากันแยกทางกันอย่างเป็นทางการจริงๆทั้งสองคนก็พบรักกันระหว่างถ่ายทำซีรีส์นะคะเรื่อง The Return of the Condor Heroes หรือว่ามังกรหยกและก็ตัดสินใจแต่งงานกันในช่วงปี 2016 ก่อนที่จะมีลูกชายด้วยกัน 1 คนชีวิตคู่ทั้งสองคนดูเหมือนว่าจะราบรื่นนะคะจนกระทั่งเริ่มมีข่าวลือปัญหาชีวิตสมรสในช่วงเดือนมิถุนายนของปีที่ผ่านมาก็มีการคาดเดาหลากหลายนะคะเกี่ยวกับสาเหตุของการเลิกราแต่ทั้งมิเชลเฉินและก็เฉินเสี่ยวนั้นไม่ได้เคยออกมาตอบโต้ข่าวลือใดๆจนกระทั่งล่าสุดทั้งคู่ได้ออกแถลงการร่วมกันนะคะผ่านโซเชียลมีเดียในช่วงเมื่อวานนี้แล้วก็ยืนยันการตัดสินใจแยกทางแล้วก็แจ้งว่าทั้งสองคนนั้นพร้อมที่จะดูแลลูกชายต่อไปเฉินเสี่ยวได้โพสต์ข้อความเมื่อวานนี้นะคะช่วงเวลา 12 นาฬิกานะคะบอกว่าวันขอบคุณพระเจ้าเราสบายดีในอนาคต เราจะเป็นพ่อแม่ของลูกๆของเราในอนาคตและเราจะติดตามลูกๆของเราให้เติบโตไปด้วยกันแล้วก็แท็กไปยังมิเชลเฉินนะคะหรือว่าเฉินเหยียนซี เฉินเยนซีเองนะคะก็โพสต์ข้อความเดียวกันค่ะในช่วงเวลาเดียวกันเลย 12 นาฬิกาเช่นเดียวกันข้อความเดียวกันก็มีแฟนๆนะคะเข้าไปแบบแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่ก็จะอวยพรให้ทั้งคู่นะคะไหนๆก็เลิกรากันแล้วคือจากกันด้วยดีบางคนก็บอกว่าอำลา1ครั้งและ2ครั้งแต่ละคนอาจจะเจอเรื่องดีๆแล้วก็ได้เริ่มต้นรักอีกครั้งหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปอวยพรให้ทั้งคู่นะคะมีความสุขคือจากกันด้วยดีแล้วก็ประกาศออกมาพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกันด้วย เฉินเสี่ยวนะคะเกิดวันที่ 5 กรกฎาคมปี 1987 ค่ะปัจจุบันนั้นอายุ 37 ปีในช่วงปี 2024 ที่ผ่านมานะคะก็มีซีรีส์ on air เนี่ย2เรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น Simple Days Mr. Delicious Mismatch แล้วก็เหลือนะคะละครที่จะ on air ทั้งหมดอีก 4 เรื่องด้วยกันก็เป็นพระเอกทุกเรื่องส่วนเฉินเยนซีหรือว่ามิเชลเฉินถ้าเกิดวันที่ 31 พฤษภาคมปี 1983 นะคะปัจจุบันอายุ 41 ปีค่ะในช่วงปี 2024 ก็มีซีรีส์ on air เรื่องหนึ่งนะคะคือเทเรซาเติงและเธอก็มีซีรีส์รอ on air อีกทั้งหมดเนี่ย4เรื่องด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือจ้างไหจวนเธอเป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงชาวไต้หวันนี่ก็เป็นเรื่องราวของ3ดารานะคะจากทางด้านของฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ไต้หวันค่ะ หวังต้าลู่เฉินเสี่ยวและเฉินเยียนซีขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของทั้ง3ท่านด้วยนะคะจากช่อง Vammy Enews แวมขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ